ที่เราอยู่ตอนนี้เป็นจุดที่อันตรายมากที่สุดของป่านะคะเราต้องเดินแบบเงียบที่สุดไม่งั้นเดี๋ยวสัตว์ตกใจ มีรอยเท้าสัตว์เยอะมาก หัวกะโหลกลิงนะคะ น้ำเย็นตรงนี้น้ำร้อนเห็นไหมเออร้อนจีเลยอ่ะ
อยากอยู่ต่อติดนิดเดียวก็ไม่มีงานทำ
มีความสุขสนุกเหนื่อยโหดครบรถครับ
ครบ
ดีใจที่ได้มา
สุดยอดครับ Choose to be a victim or choose to be not
เหนื่อยชิบหายครับ คิดให้ดีนะ
เหนื่อยสุดทุกวันนะถ้าใครจะมานี่คิดดีๆเตรียมคงเตรียมของนี่หน้าแหกแรงหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
มันไม่ใช่การเดินป่า
เออมันไม่ใช่
การเอาตัวรอด Survive and one day return home
แต่ถ้าใครยังไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา หนีไป
เดินอย่างเดียว ห้ามหลุด
ห้ามหลุด
หลุดคือแถม
สนุกมากค่ะเราจะได้ใช้พลังงานที่เรามีอยู่อย่างหมดจด
หมดคำพูดไม่มีคำ
แค่นี้แค่นี้พอไหม
อย่าหาทำ
ต้องมีส่วนตัวเองนิดนึง
พี่พอแล้ว
มาทำไมก่อน
มาทำไมมาทำไมก่อนรอบที่สองอ่ะมาทำไมก่อน
มาให้ถึงไง
อยากรู้ต้องมาเองแต่ถ้าไม่อยากมาก็ดูคลิปหนูนาไปนะจ๊ะ
ชิวๆค่ะ
ขอความจริงได้ไหมคะ
เดี๋ยวถ้าพูดความจริงแล้วไม่มีใครมาค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะ
ไม่บอก ต้องลอง
ต้องมาลองเอง
ครบทุกรสค่ะ
วันที่เก้าค่ะ เริ่ม วันที่เก้าเราเดินในป่ากันเรื่อยๆนะคะ มีข้ามน้ำบ้างแล้วก็ ทางชันบ้างสลับทางลาบค่ะ ก็เดิน ค่อนข้างสบายอยู่ แต่ล้ามาก เราเดินตามทางช้างเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้พักกินข้าวอยู่นะคะเรากำลังจะเดินลงทุ่งเหมืองซึ่งเป็นเป็นทุ่งกว้างๆแล้วก็เป็นเหมืองเก่าเมื่อห้าสิบปีที่แล้วเขามาทำเหมืองที่นี่ดีบุกเหมืองแร่ทำเหล็กอะค่ะ ห้าสิบปีที่แล้วตอนนี้ก็เป็นป่าหมดแล้วแล้วก็สัตว์เยอะมากตรงนั้นจุดนั้นสัตว์เยอะมากขอบคุณค่ะสัตว์เยอะมากต้องไปพร้อมกันต้องระวังเพราะว่า มีทุกสัตว์มันเป็นทางผ่านของสัตว์ค่ะมันเป็นทุ่งสัตว์รอฝน ฝนตก หนาวเลยค่ะเนี้ย ที่เราอยู่ตอนนี้เป็นจุดที่ อันตรายมากที่สุดของป่านะคะ เพราะเป็นที่โล่งมากแล้วก็ เป็นทางสัตว์ผ่านเยอะมาก มีทุกมีทุกสัตว์เลย เราต้องเดินแบบเงียบที่สุด ไม่งั้นเดี๋ยวสัตว์ตกใจ แล้วก็ ฟังเสียงสัตว์วิ่งมาด้วยนะคะ ตรงนี้คือจุดเหมืองเก่านะคะ ที่บอกว่าห้าสิบปีที่แล้วเขามาทำ เหมืองแร่ดีบุกกันที่นี่ อืมมันมีรอยปูนกองเลย แต่ก่อนก็เคยพักตรงนี้แต่ว่า เขาย้ายจุดแคมป์แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้พักไม่ไหว ค่อนข้างที่จะโหด นี่นะคะเหมือนกับ มีรอยเท้าสัตว์เยอะมาก รอยเท้าสัตว์แบบ เกือบทุกชนิดอะ เยอะมากจริงๆอันตรายมากตรงนี้ โชคดีที่เราไม่เจอ <laughs> ไม่กล้าพูดเสียงดังอะ <laughs> ช่วงเวลาที่ปลอดภัยที่สุดคือช่วงเวลาเที่ยงถึงบ่ายสองนะคะ เพราะเวลาเป็นเวลาที่สัตว์นอนนะคะ หลังจากนั้นก็คืออันตรายแล้วค่ะ เราต้องเดินข้ามด่านสัตว์ สามกิโลนะคะ กว่าจะเจอเหมืองเก่า กว่าจะเจอเหมืองเก่าที่เขาอยู่กัน ขุดกัน มีต้นฝรั่ง เขาบอกว่ามีต้นขนุน มีต้นทุเรียน มีต้นมังคุด มีต้นฝรั่งอยู่ในนี้ น่าจะคนทำเหมืองมาปลูกไว้ นะคะ เดี๋ยวเรา น่าจะได้เห็นกัน เดินตามรอยสัตว์นะคะ น่าจะเป็นกระทิงตัวใหญ่มาก รอยเท้า เราถึงจุดกลางแคมป์แล้วค่ะ
นู่นว่ะ
ทุกคน
แถวนี้
นี่คือจุดกลางแคมป์ เราเดินสับกันมานะคะ ผ่านจุด เราเดินสับกันมาผ่านจุด เส้นทางที่สัตว์ป่าเดินมากที่สุดแล้วก็อันตรายมากที่สุดนะคะ ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ก็ ถึงแคมป์
เอาไหน
ถึงแคมป์แล้วค่ะ
ให้เอาไหนกัน
<laughs> ถึงแคมป์แล้วค่ะ วันนี้สับแหลกค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะสับแหลกมา
สับอะไรอ่ะสับขาเสร็จมาสับต้นไม้ต่อ
<laughs>
เดี๋ยวไปสับหมูต่อด้วย
สับเดี๋ยวไปสับหมูต่อวันนี้สับแหลกค่ะพี่ปั๊บเป็นไงบ้าง
โอ้ยคืนสุดท้ายแล้ว
พี่ปั๊บยาวออกจากป่าแล้ว สุดยอดเลย
นี่มา มาเดินป่าหรือมาไตกีฬา
มาไต่กีฬานะหนูว่า เป็นไงบ้างคะพี่ดิน
โคตรเหนื่อยเลย
คน
ใครจะมาคิดดีๆเตรียมของให้พร้อมแค่นี้
เออ
ของอาหาร
เรา กางเปลเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟืบวันนี้ใกล้กันสามคนเลย แคมป์กลางอยู่นู่น นี่คือพื้นที่กางเปลของเรา สุดยอดเลยค่ะทุกคน ฝนตกทากออก เตรียมตัวกลับกันนะคะวันสุดท้ายนะคะวันที่สิบค่ะ สวัสดีวันที่สิบค่ะ กลับแล้ว กลับแล้วค่ะ เดินกลับอีกสิบโล เดี๋ยวเรามาดูระยะทางเอ้ยเรามาดู เส้นทางว่ามันเป็นยังไงค่ะกลับนะคะเห็นเขาบอกว่ามันมีขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาอีก ยาวนานมากทริปนี้ ยาวนานสุดๆขอความรู้สึกจริงๆสิบวันที่ผ่านมาค่ะ
เร็วนะ
เออ
อยากอยู่ต่อติดนิดเดียวก็ไม่มีงานทำ
ป๋าคะ ขอความรู้สึกจริงๆสิบวันที่ผ่านมาเป็นไงคะ
เอ่อมีความสุขสนุกเหนื่อยโหด
เออ
ครบรสครับ
ครบรสมากใช่ไหม
ครับ ดีใจที่ได้มา
อืมป๋าแข็งแรงมากเลยค่ะ ไปเราไป ดูรีวิวฟังรีวิวจากคนอื่นต่อสิบวันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
สุดยอดครับ Choose to be a victim or choose to be not.
<laughs> นะรีวิวเลยค่ะสิบวันที่ผ่านมา
เหนื่อยชิบหายครับ คิดให้ดีนะ
คิดให้ดีนะ
แถมให้ เหนื่อยสุดทุกวันนะถ้าใครจะมานี่คิดดีๆเตรียมคงเตรียมของนี่หน้าแหกแหลกหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มันไม่ใช่การเดินป่า
เออมันไม่ใช่
การเอาตัวรอด Survive and one day return home
สุดยอด
เตรียมของให้ครบนะใครจะมา ถามหนูนาได้เอาอะไรมาบ้าง
ไม่งั้นดูคลิปดีกว่า
ดูคลิปดีกว่าว่าโหยโหยโหย เออไม่ต้องมาดูคลิปเอา
พี่ปั๊บสิบวันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างรีวิวหน่อยค่ะ
โอ้เหนื่อยสุดๆเมื่อยสุดๆต้องฟิตมา
ต้องฟิตร่างกายฮะ
แต่ถ้าใครยังไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา
อย่ามา
หนีไป
หนีไป
คลองยันไม่ใช่ของสนุก
ไปเราไปฟังรีวิวจากพี่ยูค่ะพี่ยูต่อ พี่ยูนี่สายแข็งสายซิ่งของเราพี่ยูคะสิบวันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
เดินอย่างเดียว ไม่มีอย่างอื่นเลย
เดินเดินเดินแล้วก็เดิน
ห้ามหลุด
ห้ามหลุด ถ้าหลุดคือหลง
หลุดคือแถม
เพิ่มระยะเพิ่มระยะร่างกายร่างกายไหมคะ
ดีนะดีนะ
ดีนะยังฟิตอยู่พี่ยูสายซิ่งของเรานะคะสายซิ่งสายแรง พี่เปิ้ลคะรีวิวสิบวันที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
สนุกมากค่ะเราจะได้ใช้พลังงานที่เรามีอยู่อย่างหมดจด
อย่างหมด
อย่างหมดจด
ชอบคำนี้
เออมันจะมันที่สุดต้องมานะคะต้องมาถ้าคุณชอบความมันแบบว่า
โหดมัน
โหดมันฮา มาจาก มาแล้วคุณจะรู้ว่ากูมาทำไม
กูมาทำไม กูมาทำไม
เฮ้ยมันได้
กูมาทำไม
ได้จริง
มันได้จริงใช่ไหม พี่โอ๊ต
ครับ
รีวิวสิบวันให้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ <laughs> หมดคำพูด
เออ
ไม่มีคำ
แค่นี้แค่นี้พอไหมแค่นี้พอไหมแค่นี้พอ
แค่นี้พอ โอเคแค่นี้พอ
อ่อนๆว่ะ เก้าวันกูไม่เหนื่อยเลยมันเหนื่อยอุ้มไอบีเมื่อคืน
นี่พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบรีวิวสิบวันที่ผ่านมาให้หน่อยค่ะ
อย่าหาทำ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
ชิวชิวสิบวันชิวมาก
เดี๋ยวบอกไปเลยก็สิบวันมือใหม่ก็มาได้เพิ่งป่าที่ห้า
เออมือใหม่ก็มาได้นี่เพิ่งป่าที่สามที่สี่เอง
โอ้โห มือใหม่แต่แบบมีแต่ป่าโหดๆทั้งนั้นเลยนะโอ้โหป่าใต้ทั้งนั้น
ป่าใต้
ป่าใต้ทั้งนั้นป่าใต้โหด
ต้องมาพิสูจน์ตัวเองนิดนึง
เออเออเออต้องพิสูจน์ตัวเองนิดนึง
พี่พอแล้ว
โอเคสำหรับพี่พอแล้วโอเค พี่อาลีรีวิวสิบวันที่ผ่านมาหน่อยค่ะ
อ่าอย่าหาทำนะ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
มาทำไมก่อน
มาทำไม มาทำไมก่อนรอบที่สองอ่ะมาทำไมก่อน
มาให้ถึงไง
มันไม่ถึงใช่ไหมต้องมาให้ถึง
ทีนี้แหละถึงสุด
จำไว้นะคะทุกคนนี่คือพี่อาลีนะคะห้ามตามเด็ดขาดนะคะ ลงทุกจุดเลย
กูดังมาก
สายซิ่งสายซิ่งสายซิ่งอันนี้เร็วจริงของแรงค่ะนี่
แป๊บเดียวกลับบ้านแล้วสิบวัน
แป๊บเดียวกลับบ้านแล้วใช่ไหม
อยากอยู่ต่ออีกสัก เน็ต
โอ้ยพอพี่อาลีให้หนูกลับบ้านเถอะ มาฟังรีวิวจากพี่ทิพย์รีวิวสิบวันให้หน่อยค่ะ
อยากรู้ต้องมาเองแต่ถ้าไม่อยากมาก็ดูคลิปหนูนาไปนะจ๊ะ
เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันแล้วจะรู้ใช่ไหมพี่จุ๋มคะ รีวิวสิบวันให้หน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะ
ชิวๆค่ะ
ชิวๆค่ะ ชิวๆขอความจริงได้ไหมคะ
เดี๋ยวถ้าพูดความจริงแล้วไม่มีใครมาค่ะ
เอาความจริงไหมคะพี่จุ๋มคะ เป็นไงบ้างคะสิบวันรีวิวหน่อยค่ะ
ไม่บอก ต้องลองเอง
ต้องมาลองเอง
ใช่ ครบทุกรสค่ะ
ครบทุกรสใช่ไหมโอ้โหสุดยอดอันนี้สาวแกร่งนะคะหญิงแกร่งทั้งสองคนค่ะพี่จุ๋มนะคะ แกร่งมากสุดยอดมากแข็งแรงมาก สุดยอดจริงๆรีวิวเป็นไงบ้างคะ เออ เพราะฉะนั้น มีเวลาให้ตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาสิบวันได้ต้องมาห้าวันเจ็ดวันก่อนนะคะไม่งั้นมาสิบวันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันโหดมากๆจริงๆมันโหดจริงๆมันไม่เหมือนเส้นห้าวันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเส้นเจ็ดวันเพราะว่าที่นี่มันคือแบบ มันโหดจริงๆเดี๋ยวจะไปรวมระยะทางให้ดูว่า เราเดินไปทั้งหมดกี่กิโลนะคะสิบวัน สุดยอดเส้นทางสุดยอด ความมันสุดยอดความโหดสุดยอดทุกอย่างสุดยอดหมด อย่างนี้เลย มันมาก
คลองยันสิบวัน
เราเดินทางลาดมาสองโลครึ่งเกือบสามโลแล้วเราก็
ข้างบนมี
กำลังจะเดินขึ้นเขาอีกหนึ่งโลค่ะ ดันเนินยาวๆหนึ่งกิโลค่ะ โอ้ยเหนื่อย มันเดินชันมากเลยอะ ขึ้นไปค่ะ เฮือกสุดท้าย ของวันนี้ ใช้
ท้ายได้สะสม
<laughs> ส่งท้ายได้สะสมจริง
เป็นกิโลที่เหมือนกันทั้งวัน นี่เดินมาไม่ถึงยี่สิบนาที
เนินส่งท้ายของเรา เขาส่งท้ายของเรา ในที่สุด เฮ้
ที่ที่ไหน
ที่ที่ โอ้โห สุดยอดเลย ขึ้นเนินส่งท้ายเมื่อกี้เอาเรื่องมากค่ะ สุดๆขึ้นเขาชันมา แล้วก็เดี๋ยว ลงอีกโลนึง แล้วมีเดินอีกไหมลงไปโลนึง ก็มีเดินอีกหน่อย
เกือบสองโล
เดินอีกสองสองสองถึงสามโลนะคะ ลงเขาไปหนึ่งโลแล้วก็เดินอีกสองถึงสามโล ก็ถึง สมกับเป็นคลองยันจริงๆทุกคน คิดถึงเตียงนอนนุ่มๆคิดถึงน้ำสะอาดสะอาดสักขวด ออกไปต้องกินยาถ่ายพยาธินะคะทุกคนอย่าลืมนะถ้าเข้ามาคลองยันเพราะว่ามันกินน้ำกรองตลอดนะคะมันไม่สามารถกรอง แบบ อะไรที่มันเล็กมากๆได้อย่างเช่นพยาธิหรือไข่พยาธิอะไรเงี้ยมันเครื่องกรองน้ำมันไหนก็กรองไม่ได้นะคะมันมันเล็กมากๆอย่าลืมยาถ่ายพยาธิออกไปสักประมาณวันสองวันอ่ะก็กินยาถ่ายพยาธิได้เลย ลงไปหนึ่งโลยาวๆ โอ้ย เดินทางราบอีกสองกิโลแล้วก็จะได้ ออกจากป่าแล้วค่ะทุกคน
เกี่ยวอีกอ๋อ
อ่ะ
ก็มีก็มีติดแล้วเว้ย
อือหือตัวเบลอโอ้
โอ้หัวแตก หัวแตก
เราเจอรอยหัวกะโหลกลิงนะคะทุกคน นี่ ไงสมบูรณ์มาก แต่โอ้ยมีฟันเงี้ยวเงี้ยวแจ้งเงี้ยว มหัศจรรย์ธรรมชาตินะคะ อันเนี้ยน้ำเย็น เนี่ย ตรงเนี้ยน้ำร้อนเห็นไหม มันมาไงไม่รู้อะโอ้เนี่ย ควันขึ้นโอ้โหไอร้อนขึ้นมาเลยอะ
ร้อนจีเลย
เออร้อนจีเลยอะ
ผสมกันตรงนี้แล้วนะ
เออ เนี่ยค่ะ โห ดูดิ ไอร้อนแบบควันขึ้นมาเลยเออมหัศจรรย์มากทั้งที่มันแบบ ไม่รู้ว่ามันไหลมาจากตรงไหนนะคะแต่ว่า เออ สุดยอดเลย
มาพี่
ใกล้แล้ว หรือเปล่าไม่รู้ มันแน่นนานเหลือเกิน แรงจะหมดแล้ว ใกล้แล้วค่ะทุกคน ใกล้แล้ว อีกนิดเดียว <laughs> สู้เขาอีหญิง <laughs> เย้ เราคลอดออกมาจากป่าแล้วค่ะทุกคน <laughs> เราคลอดออกมาจากป่าแล้วค่ะ ในที่สุด ถึงสักที โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะคลองยันเป็นอะไรที่แบบว่า ท้าทายมาก โหดมาก โห ไม่มีวันไหนต่ำกว่าสิบโลอ่ะทำใจไว้เลย สุดๆ สุดๆจริงๆ สุดจริงๆ ที่นี่คือสุดจริงๆ ไว้มีโอกาสจะมาใหม่ <laughs> แต่ ตอนนี้ขอพักก่อน คิดถึงเตียงนุ่มๆ คิดถึง น้ำสะอาดสักขวด คิดถึงแมว อยากเติมแมวแล้วค่ะ โคตรโหดโคตรมันโคตรลุย สุดๆ จบแล้วค่ะ สิบวันของเรา สิ้นสุดเพียงเท่านี้ เย้ โอ้ยหนูเดินมามาตั้งสิบปีหนูยังไม่เจ็บขนาดนี้ ไม่นวดอีกแล้ว
เราเตือนคุณแล้ว
หนูไม่เคยนวด อุ้ยเบาๆได้ไหม
ไหนเมื่อกี้มึงบอกไม่เป็นไรชอบไง
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
บอกเลยหมอดุด้วย
บอกก่อน
เมื่อกี้แบบ บีบไหลบีบไหลพอไงล่ะเดินล้มในน้ำหน้ายังไม่เท่านี้
นี่ร้องไห้จริง
ร้องจริงดูตรงแล้วร้องจริงจังแล้ว
ร้องไห้เลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยลิตาใจ